ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เจ้าจอมวายร้ายแห่งวัยหรือว่าเจ้าริ้วรอยไปแล้วเนี่ยทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการจัดการกับมันบ้างนะคะก็วิธีการนะคะของปุ้ยก็คือการดูแลตัวเองนะคะซึ่งการดูแลตัวเองเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูโอเคสุขภาพดีใบหน้าสดใสแล้วก็ดูสาวดูสวยนะคะก็วิธีการที่ปุ้ยใช้ก็คือการชะลอแล้วก็การฟื้นฟูนะคะที่จะมาแชร์ในวันนี้มีสองอย่างคือชะลอและฟื้นฟูนะคะซึ่งสองวิธีนี้มันจะรวมผนวกกันไปอยู่ในทุกขั้นตอนที่ปุ้ยจะบอกต่อไปนี้นะคะวิธีการที่จะทำให้หน้าของเราดูเด็กไปนานๆนะคะมีทั้งหมดแปดวิธีด้วยกันค่ะก็ฟังกันให้ดีๆนะคะ เริ่มกันเลยค่ะวิธีที่หนึ่ง การดูแลผิวอย่างสม่ำเสมอทั้งสามขั้นตอนนะคะอย่างที่ปุ้ยเคยเขียนบล็อกไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวสาม step นะคะเดี๋ยวจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะถ้าเกิดใครอยากดูละเอียดละเอียดก็ไปอ่านติดตามกันได้นะคะว่าคร่าวๆก็คือสามขั้นตอนที่บอกก็คือการทำความสะอาดผิวให้สะอาดหมดจดนะคะแล้วก็สองคือการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะด้วยโทนเนอร์นะคะหรือว่าพวกสครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอนะคะแล้วก็สามคือการให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะแค่สาม step นี้นะคะก็สามารถที่จะทำให้ผิวของเรามีสุขภาพดีขึ้นได้ มีการฟื้นฟูตัวขึ้นนะคะแต่ว่าขอให้ทำทุกวันนะคะห้ามเว้นเลยแม้แต่วันเดียวนะคะต้องทำทุกวันเช้าและเย็นนะคะรับรองว่าถ้าเกิดทำอันเนี้ย หนึ่งปีถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยมาด่าได้เลยแต่ว่าต้องทำจริงๆทุกวันนะห้ามเว้นเลยนะ รับรองว่าดีขึ้นแน่ๆค่ะลองไปทำดูนะข้อสองก็คือการปกป้องผิวจาก ยู วี จากแสงแดดนะคะสิ่งนี้สำคัญมากนะคะ ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยต้องทาครีมกันแดดเลยไม่ใช่แบบคิดว่าแบบว่าแค่นิดเดียวเนี่ยไม่ไม่เป็นไรนะคะจริงๆแล้วไอ้คำว่าไอ้นิดเดียวไม่เป็นไรนี่แหละมันทำร้ายผิวเรามาเยอะแล้วนะคะค่ะเพราะว่าแสงแดดที่บอกแล้วแสงแดดเป็นศัตรูตัวร้ายกาจที่สุดของผิวของเรานะคะมันทำลายผิวของเราทำให้เกิดริ้วรอยแล้วก็ความแก่เร็วมากนะคะดังนั้นเราควรจะทาครีมกันแดดนะคะที่มีความสามารถในการปกป้องรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะแล้วก็มี พี เอ บวกบวกบวกนะคะแล้วก็ เอส พี เอฟ สิบห้า ขึ้นไปนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ย concern ไว้เลยว่าเราต้องควรทาครีมกันแดดทุกทุกวันนะคะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเด็กก็แล้วแต่เนี่ยควรจะทาครีมกันแดดนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยก็ถือว่ามีความจำเป็นต้องทาครีมกันแดดแล้วนะคะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ปกป้องมันไว้เถอะค่ะผิวของเราเนี่ยอย่าให้มาใครมาทำลายนะคะโดยเฉพาะแสงแดดค่ะ ข้อสามนะคะ นอกจากการดูแลผิวสาม step แล้วเนี่ย เราควรจะเพิ่มนะคะ การดูแลผิวเป็นพิเศษนะคะสำหรับ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูโครงสร้างองค์ประกอบของผิวนะคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยปุ้ยเขียนไว้ในบล็อกแล้วนะคะ อยากจะให้ไปติดตามกันนะคะ แต่ว่าง่ายๆก็คือเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีตัว องค์ประกอบนะคะ ที่ช่วยในการเติมเต็ม แล้วก็กระตุ้นการสร้างโครงสร้างของผิวเนี่ยให้สมบูรณ์นะคะหลังจากที่ผิวของเราเนี่ยตามอายุอาจจะมีการผลิตหรือว่ามีการซ่อมแซมโครงสร้างเนี่ยน้อยลงไปนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องใช้พวกครีมเนี่ยเข้ามาช่วยในการฟื้นฟูผิวของเรานะคะ ต่อไปก็คือข้อที่สี่นะคะ ก็คือการกินผักและผลไม้ทุกวันนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำ เยอะๆนะคะ ปุ้ยเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่ชอบทานผักมาก ชอบทานผลไม้มาก ต้องขอบคุณคุณแม่เลย คือแม่สอนมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าให้กินผักกินผักกินผักนะคะ ตอนเด็กเราก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ แต่ว่ากินจนชอบอะแต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้กินผักไม่ได้กินผลไม้เนี่ยจะรู้สึกแย่กับตัวเองมาก อยากให้ทุกคนเนี่ย concern เลยนะคะว่าผักกับผลไม้เนี่ยมันสำคัญจริงๆ มันมีวิตามิน มันมีองค์ประกอบ มีกากอาหาร มีสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยสภาพผิวดีร่างกายแข็งแรงนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานผักเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยต้องใช้พวกวิตามินเสริมนะคะ เข้ามาช่วยจะต้อง ลงทุนในการมีงบประมาณในส่วนนี้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าขอให้มีนะคะมันมันสำคัญมากนะคะ การที่ร่างกายเราขาดวิตามินเนี่ยมันจะทำให้เราแก่เร็วนะคะ แล้วก็ผิวเราเหี่ยวนะคะนั่นแหละสำคัญมาก ส่วนน้ำเนี่ยดื่มเยอะๆนะคะ เราควรจะดื่มน้ำเนี่ยทุกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างที่เขาบอกไว้ว่า วันหนึ่งเราดื่มแปดแก้วเนี่ยถ้านึกไม่ออกเนี่ยคือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราดื่มประมาณสัก สามถึงห้าอึกอะค่ะ ก็คือปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่แบบขาดน้ำไม่ได้เลยปุ้ยต้องแบบพกกระติกน้ำปุ้ยต้องพกขวดน้ำตลอดเวลา อย่างที่บอกคือแบบว่า awareness ตัวเองอะว่าแบบว่าเราต้องกินผักเราต้องกินน้ำอะไรเงี้ย สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นสาเหตุนะคะ เป็นตัวที่ทำให้เราอะยังดูเด็กนะคะ เพราะว่าเราดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่ภายนอกจนกระทั่งถึงภายในนะคะ ก็ สำคัญนะคะ สาวๆอยากจะให้ทำกันนะคะ awareness ตัวเอง กินผักดื่มน้ำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราทำจากภายในของเราเองนะคะ เริ่มจากข้อห้านะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าแบบ คนเมืองอะนะ คนแบบที่มาไลฟ์สไตล์อยู่ในเมืองเนี่ย การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่แบบ ขี้เกียจทำอะยากอะแบบไม่ทำได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเดี๋ยวบอกเล่าอะไรให้ฟังอย่างเนี้ยจะต้องแบบว่ารีบไปออกกำลังกายแน่คือแบบเคยดูรายการหนึ่งแล้วเขาบอกว่า คนที่ออกกำลังกายเนี่ย เวลาที่เราออกกำลังกายมากๆเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ที่มาช่วยสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าเอนไซม์นั้นน่ะมันช่วยทำให้เราหน้าเด็กอะแล้วพอแบบดูรายการนั้นเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันต้องไปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย จริงๆคือแบบว่าสังเกตพวกนักกีฬาหรือว่าคนที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยเขาจะดูเด็กไม่ใช่แค่แบบหุ่นเขา firm นะ แต่ว่าหน้าเขาว่าดูเด็กด้วย คือการทำงานของร่างกายเนี่ยมันสมบูรณ์แบบใช่ไหมแล้วมันก็ไปกระตุ้นทำให้ผิวของเราเนี่ย มันตื่นตัวนะคะ มีการขับของเสียออกจากผิว แล้วก็ ทำให้แบบว่ามีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีการฟื้นฟูตัวเองนะคะ ดังนั้นหน้าเราจะเด็กขึ้นค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากหน้าเด็กก็หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ สองถึงสาม ครั้งก็ยังดีนะคะ หรือว่าเดินก็ได้ช้อปปิ้งก็ได้ซิทอัพนะคะ หรือว่าเต้นก็ได้แอโรบิกที่บ้านอะไรเงี้ยทำเถอะค่ะ awareness ตัวเองนะคะว่าให้ทำนะคะ ต่อไปก็ข้อเจ็ดนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลย ข้อนี้ง่ายมาก ก็คือการยิ้มนะคะ ที่บอกไปแล้วคือยิ้มโดยใช้กล้ามเนื้อบริเวณพวงแก้มนะคะ ยิ้มทุกวันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องยิ้มเฉพาะเวลาที่เราดีใจหรือว่าอารมณ์ดีนะคะ เวลาที่เราพูดเนี่ยเราก็สามารถที่จะบริหารกล้ามเนื้อพวงแก้มของเราบริเวณนี้ได้นะคะ เราจะยกกล้ามเนื้อขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็พูดไปด้วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แต่ลองให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ยกพวงแก้มจะเป็น อ๋อ ก็อย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ ก็อย่างงี้ทุกวันนะทำไมอะประมาณเนี้ย คือแบบว่าถ้าเรายกกล้ามเนื้อขึ้นเนี่ยหน้าของเรา มันจะดูแบบอิ่มเอิบมันจะดูแบบว่าสดใสอะไรเงี้ย คือไม่จำเป็นต้องยิ้มนะ พูดไปด้วยทำไปด้วย คือทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามจะใช้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ให้เยอะที่สุด นั่นนะคะ ริ้วรอยของเราจะน้อยลง เพราะว่ามันมีการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณหน้านะคะ ก็ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดก็คือง่ายมากๆ ง่ายมากๆ คือการคิดบวกนะคะ คิดให้มีความสุข คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ ทำให้จิตใจเราสดชื่นแจ่มใสนะคะ คิดว่าเราอ่ะยังเด็ก คิดว่าเรายังสวยนะคะ นี่แหละค่ะสำคัญมาก ถ้าเรายังคิดว่าเรายังเด็กเนี่ยเราก็ยังดูเด็กนะคะ คิดว่าสวยเราก็ดูสวยนะคะ ความคิดนะคะมันมันส่งผลต่อสภาพร่างกายนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูตื่นตัวขึ้นด้วยอย่างเช่นที่บอกคือ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราก็จะยิ้มถูกไหมนั่นแหละมันสัมพันธ์กันหมดนะคะ นั่นแหละค่ะคือแปดวิธีที่ปุ้ยทำมาตลอดนะคะทำทุกวันนะคะ ไม่เคยเว้นเลยอาอาจจะเว้นบ้างออกกำลังกายเนี่ยบางทีไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่บอกไปแล้วคือการดูแลตัวเองและการใส่ใจตัวเองเนี่ยที่สำคัญมากทำให้เราเนี่ยมีความเยาว์วัยรักษาความเยาว์วัยได้ดูหน้าเด็กตลอดเวลานะคะก็เนี่ยเคล็ดลับที่จะมาแชร์กันในวันนี้แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบพี่ปุ้ยมันเบอะเคล็ดลับนี้ให้ใครก็รู้ใครก็รู้แบบว่าสุขภาพดีแล้วมันก็จะดูเด็กอะเออมีอะไรมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยก็มันมีแค่นี้เฮ้ยมันมีแค่นี้จริงๆคือฉันทำฉันทำฉันทำอย่างนี้ตลอดเวลาฉันทำมาตลอดฉันสาบานเลยฉันกินผักทุกวันฉันดื่มน้ำมากๆฉันดูแลผิวฉันไม่เคยแบบว่ากลับจากบ้านแล้วนอนเลยฉันต้องแบบว่าดูแลผิวแบบว่าล้างหน้าสะอาดมากทุกวันล้างจนแบบรู้สึกว่าสะอาดสุดๆแล้วอะแล้วก็โทนเนอร์นี่ทุกวันแล้วก็บำรุงผิวทุกวันไม่เคยขาดเลยสำคัญค่ะดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อืม แล้วก็ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราต้องทำนานขนาดไหนมันถึงจะเห็นผลใช่ไหมคะ พวกเนี้ยคือมันใช้เวลานานนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะเกิดริ้วรอย กว่าที่เราจะหย่อนคล้อย มันก็ยังใช้เวลานาน ดังนั้นเวลาที่เราจะฟื้นฟู มันก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ส่วนการชะลอเนี่ย มันก็จะเห็นผลนะคะ ในระยะยาวอยู่แล้วเนี่ย ก็อยากจะให้อดทนกันนิดนึงนะคะ อดทนทำไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะให้ดูแลตัวเองทุกวันนะคะ ก็รับรองว่ามันดีขึ้นแน่ๆนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ แต่ก็มีบางคนถามว่า พี่ปุ้ยหนูอยากจะแบบว่าเอาแบบเห็นผลเลยทีเดียวแบบว่าเห็นผลแบบ ชัดเจนเลยแบบริ้วรอยหายเลยเงี้ย เออมีไหมอะไรเงี้ย ก็นอกจากการใช้เวลาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีนะ การแบบ เดินเข้าคลินิกนะคะ คลินิกเสริมความงามเนี่ยช่วยเราได้นะคะ คุณหมอช่วยได้ โบท็อกช่วยได้ ฟิลเลอร์ช่วยได้นะคะ ก็ ริ้วรอยก็หายไปนะคะ ผิวก็ฟื้นฟูร่องรอย ร่องลึกก็กระเตื้องขึ้นได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้ตังค์นิดนึงนะ ถ้ามีตังค์ก็ทำไปนะคะ แต่ว่า ก็เสียดายตังค์นะ ถ้าเรายังแบบว่ามีพฤติกรรมแบบเดิมอยู่ใช้ชีวิตแบบเดิม ไลฟ์สไตล์แบบเดิมเนี่ย พวกริ้วรอยหรือว่าพวกความหย่อนคล้อยเนี่ย มันก็กลับมาถามหาเราแน่นอนนะคะ คลินิกพวกนี้เราต้องเดินเข้าเดินออกมันแบบเรื่อยๆเนี่ยมันก็เสียดายตังค์นะ คือแบบว่ามันใช้ตังค์เยอะมาก แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลดีนะ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยหน้าเราอาจจะเป็นหุ่นยนต์ เคยเห็นไหมหน้าหุ่นยนต์เนี่ย คิดว่าคงไม่ต้องอธิบายคงเข้าใจนะคะ หน้าหุ่นยนต์เป็นยังไง ก็ต้องระวังให้ดี การดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาตินี่แหละดีที่สุดแล้วนะคะ แนะนำเลย อืม โอเค อ่า หลายๆคนก็บอกแหมพี่ปุ้ย is me ทั้งทีเนี่ยนะคะ จะไม่พูดเรื่องเมคอัพเลย มันก็กระไรอยู่นะคะ โอเค พี่ก็จะมา ปุ้ยก็จะมาแชร์เคล็ดลับการเมคอัพนะคะ ที่ทำให้หน้าเราดูเด็ก ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ โอเค เริ่มต้นที่ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะคะ ก็คือ Contact Lens Big Eye นะคะ Contact Lens Big Eye สีดำนะคะ ปุ้ยจะให้ดูใกล้ๆ คือ Contact Lens ที่แบบว่า Contact Lens ที่เป็นแบบว่า Big Eye ที่แบบว่าดู อ่า สีดำล้วนเลยนะ แล้วก็ดูโตๆด้วยเนี่ย มันจะทำให้แบบว่าตาเราดูเหมือนเด็ก นึกออกปะ คือเด็กทารกเนี่ยเวลาที่แรกเกิดอะไรสังเกตนะ คือแบบว่าลูกตาดำของเขาเนี่ยจะกลมมากแล้วก็โตมากเนี่ย คือการที่เราใส่คอนแทคเลนส์สีดำโตๆเนี่ยนะคะ มันทำให้เราระลึกถึงความเป็นเด็กนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะคือเหมือนกับว่าแมปภาพอะไปที่แบบว่าเออเด็กอะเออมันทำให้เราแบบดูเด็กลงไปโดยปริยายนะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ ไอเทมสิ่งที่สองเลยก็คือเรื่องของคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมเทพเจ้าเลยนะ เทพเจ้ายังไงนะคะ คือนอกจากคอนซีลเลอร์เนี่ยมันจะใช้ในการปกปิดพวกแบบว่ารอยต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนผิวเรา เช่นแบบว่า เอ่อ รอยจุดด่างดำฝ้ากระนะคะ แล้วก็ริ้วรอยมันก็ปกปิดได้นะ สิ่งที่สำคัญเลยคนที่แบบว่าดูอายุเยอะหรือดูแก่เนี่ยเพราะว่าหน้าเขาโทรมนะคะ เพราะว่า อ่า อย่างเช่นคนที่นอนดึกเนี่ยเวลาที่มีแบบว่า อ่า ใต้ตาดำคล้ำเนี่ยมันทำให้แบบดูโทรมนะมันก็จะดูแก่ไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้แบบว่าหน้าดูเด็กนะ ก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ แนะนำให้ใช้สีอ่อนกว่าสีผิวของเราหนึ่ง step นะคะ บริเวณใต้ตาเนี่ยปิดรอยคล้ำแล้วก็ทำให้ตาของเราเนี่ยดูแบบว่าโดดเด่นขึ้นอะ ดูแบบว่าดูตื่นขึ้น ป๊อปขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่าส่วนบริเวณอื่นเนี่ยก็ใช้คอนซีลเลอร์สีเดียวกับสีผิวนะคะ ปกปิดไป แล้วก็บริเวณอีกบริเวณหนึ่งก็คือบริเวณร่องแก้ม ถ้าเราใช้คอนซีลเลอร์สีอ่อนกว่าสีผิวของเราเนี่ยมันจะช่วยพรางตานะ ทำให้แบบว่าร่องของเราเนี่ยดูกระเตื้องขึ้น ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเด็กขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ โอเค อีกไอเทมหนึ่งที่ถือว่าเป็นไอเทมที่ทำให้ดูเด็กเลยก็คือไฮไลท์นะคะ เป็นสิ่งที่ปุ้ยขาดไม่ได้เลย บริเวณที่เราจะไฮไลท์นะคะ นั่นก็คือบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็บริเวณนี่เลยลงมาแบบ T-zone นะ แล้วก็บริเวณแบบตรงคางนี่นะ แล้วก็สิ่งที่บอกคือบริเวณใต้ตาสำคัญมากต้องไฮไลท์เลยนะ มันทำให้แบบตาหน้าเราดูแบบสดใสขึ้นได้จริงๆ แล้วก็บริเวณนี่ร่องแก้มนะ การที่เราไฮไลท์เนี่ย มันทำให้หน้าเราดูแบบป๊อปขึ้นนะ คือมันดูแบบว่าตื่น มันดูแบบว่าสดใสกระจ่างใสขึ้น มันก็เลยดูเด็กนะ ลองไปทำดูนะ แบบว่าดูเด็กขึ้นได้จริงๆ คือแบบปุ้ยคือแบบขาดไฮไลท์ไม่ได้ คือแบบทุกวัน เออ มันดูเด็กขึ้นได้ประมาณแบบ สามถึงห้า ปีเลยนะ กับจากการที่แบบไม่ได้ใช้กับการที่ใช้เนี่ย มัน มันแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยอะ แต่บางคนนะคิดว่าแบบ เฮ้ย มันจะแบบเห็นอะไรได้ชัดขนาดนั้น ลองดู ลองดู ลองดูแล้วจะรู้นะ ส่วนไอเทมอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยก็คือ glitter ค่ะ glitter คือเป็นไอเทมที่แบบว่ามีการกระจายแสงวิ้งวิ้งแบบมีประกายระยิบระยับนะคะ เหมือนกากเพชรอะไรเงี้ย ไอเทม glitter ที่แนะนำให้ใช้เนี่ยคือจะเป็น glitter สีอ่อนนะ นอกจาก การที่แบบว่ามันช่วยให้ดูอ่อนวัยแล้วเนี่ย glitter เนี่ยเป็นไอเทมมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นได้ สมมติว่าถ้าเกิดเราแต่งหน้าพลาดอย่างเงี้ย เออ การที่แบบว่าอาจจะใช้สีเข้มเกินไปหรือว่าอาจจะดูแบบว่าเราหนักมือแล้วที่ไม่ได้ตั้งใจหา glitter มาทาทับนะทำให้แบบว่าเออมันดู soft ลงมันดูแบบสดใสขึ้นได้จริงๆนะ glitter นี่ มหัศจรรย์ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ glitter เนี่ย แนะนำให้ใช้บริเวณหัวตา แล้วก็บริเวณเปลือกตาค่ะ คือแบบประมาณนี้ เป็นหัวตา หรือว่าใครจะใช้บริเวณเปลือกตาก็ได้แต่อย่าเยอะมากมันจะแบบ เห็นชัดเกิน คือแบบตาเราจะดูแบบว่าสดใสขึ้นมาแบบมีประกาย มีเสน่ห์อะไรเงี้ย ดึงดูด โอเค นั่นแหละทำให้หน้าเราดูสดใสนั่นแหละทำให้หน้าเราดูเด็กขึ้นนั่นเอง ส่วน item สุดท้ายก็คือลิปกลอส ลิปกลอสเนี่ยมันทำให้เราดูเด็กเพราะว่า เทรนด์เทรนด์นะเทรนด์สมัยเนี้ยคือแบบว่าลิปกลอสมันมาแล้วอะคือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มีลิปกลอสไงคือคนสมัยโบราณหรือว่าคนที่แบบว่าอยู่ในช่วงอายุที่แบบว่าเยอะเนี่ยเขาก็จะรู้จักแต่ลิปที่เป็นแบบว่าลิปเนื้อ matte ลิปสีเข้มอะไรเงี้ยคือการทาลิปแดงๆลิปเข้มๆเนี่ยมันทำให้เขาดูสาวไงดูแบบสวยอะไรเงี้ยแต่เทรนด์มันเปลี่ยนแล้วคือสมัยเนี้ยลิปกลอสมันทำให้แบบว่าดูสดใสอะคือปากของเราก็ดูแบบอิ่มเอิบดูแบบว่าแวววาวรับกับว่าไฮไลท์รับกับว่า glitter อะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบทุกอย่างดูแบบโอเคดูสดใสดูแบบน่ารักขึ้นมันก็เลยทำให้เราดูเด็กไปโดยปริยายนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะใช้โทนสีโทนสีที่ทำให้เราดูเด็กเนี่ยก็คือโทนสีอ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีมุกสีครีมสีเบจชมพูฟ้าเขียวได้ทั้งนั้นเลยแต่ขอให้เป็นสีอ่อนสีอ่อนเนี่ยทำให้เราหน้าเราดูสดใสขึ้นดูไม่หนักจนเกินไปดูเหมือนเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยเป็นคนติดใช้สีเข้มไปแล้วเนี่ยก็ให้ใช้สีเข้มเฉพาะบริเวณหางตาหรือว่าบริเวณชิดขอบตาตรงนี้นะคะจะทำให้ตาของเราเนี่ยดูแบบโตขึ้นมานิดนึงนะส่วนอายไลเนอร์ไม่จำเป็นต้องกรีดเยอะ ไม่จำเป็นต้องกรีดเยอะเลยแค่แบบว่ากรีดบริเวณแบบชิดขอบตาเพราะว่าการที่เราใส่คอนแทคเลนส์แบบ big eye สีดำเนี่ยมันทำให้ตาเราดูแบบโตขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยอายไลเนอร์แบบเบาๆก็พอเนี่ยมันก็ทำให้ลุคของเราแบบดูแบบ ไม่ได้ดูตั้งใจฉันแบบว่าดูเด็กฉันแบบว่าอ่อนวัยเป็นปกติของฉันอยู่แล้ว ก็ลุคนี้ก็ ตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็น Get the Look ให้ดูนะคะก็ขอให้ติดตามกันนะคะก็คือทั้งหมดนี้ เคล็ดลับที่ทำให้ปุ้ยดูเด็กนะคะก็แชร์กันหมดเปลือกเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจ ที่จะดูและตั้งใจนำไปใช้ประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะเทปนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยนึงน้องๆหลายคนก็จะแบบพี่ปุ้ยค่ะหนูหลับไปแล้วค่ะอะไรเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรดูหลับก็ดูใหม่ได้ดูซ้ำหลายๆรอบนะคะอยากให้จะให้เข้าใจแล้วก็สิ่งสำคัญที่บอกไปแล้วคือการดูแลตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะการดูแลตัวเองทำให้เราดูเด็กถือว่าเป็นการให้ของขวัญ ในวันเกิดของเราทุกปีหลังจากที่เราครบรอบอายุมากขึ้นแต่คนก็ยังทักว่าเฮ้ยเธอยังดูเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยแบบหน้าเด็ก เราก็จะรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้เราดูแลตัวเองต่อไปนะคะมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะก็หวังว่าเคล็ดลับทั้งหมดที่เอามาให้เป็นของขวัญทุกคนในวันนี้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้กันนะคะก็อย่าลืมว่าความสวยเป็นภารกิจของสาวๆทุกคนนะคะอยากให้สาวๆเนี่ยสวยกันทุกวันนะคะเป็นภารกิจเลยแล้วก็ สวยในทางที่สร้างสรรค์ด้วย พอสวยแล้วก็แบ่งปันให้คนรอบๆข้างนะคะ จะได้สวยตามๆกันนะคะ พอคนรอบๆข้างสวยแล้วก็หันไปทางไหนก็จะมีแต่สิ่งที่สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็จะยิ่งดูสวยขึ้นด้วยนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆนะคะ จะได้แบบว่านำเคล็ดลับไปใช้กันได้แบ่งปันกันนะคะ ความสวยเราต้องแบ่งปันนะคะ ก็วันนี้ปุ้ยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ไว้โอกาสหน้าจะหาหัวข้อดีๆ มาพูดคุยกันอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายค่ะ